หอดนะ เฮ็ดพ่วงเดี๋ยวเบิ่ง ต้มกระต้มสองหัวได้บอกให้ต้มสองมัดสองมัด บ่ฟังบ่ฟังกูอยากโดดกัดคอมึง
ปลาเสียงอึก
กูบอกว่าจะใส่เข้มลาย เขามาปากกาผัวหลวงห้องมากได้จะไหนได้ <laughs> อิ้ว จ้าสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนค่ะพอกับอีหลาฟ้าพากินก็ลาฟ้าบ่พื้นครับพี่น้อง พระว่าตีอยากกินข้าวนี่
สวัสดีครับพี่น้องสุภูทุกคนนะครับผมพบกับประจำลุงนภาผู้น้องคำหลาคนเก่าคนเดิมครับพี่น้อง
หล่นถวยอยู่นี่เห็นบ่พี่น้องป๊าดจุดจีเฮียออก ลาบปลาตองพี่น้องมื้อนี้ได้เมนูลาบปลาตองอุ้ยซื้อปลาตองมาแต่เดือนแล้วผมใส่ตู้ไว้พี่น้องพวมเน่าว่าซั่น <laughs> สิเน่าๆมันจังแซ่บพี่น้องจะเสื้อบ่ บ่มีไผเคยกินได้นี่
อืม
เออนอกนอกนอกจากคนลาว
หอมพี่น้อง
คนลาวคนภาคใต้หรือว่าคนอีสานบางส่วนที่เขาเฮ็ดเป็นนะคะลาบปลาตองหรือว่าลาบปลากายนั่นเองพี่น้อง มาเด้อค่ะ ลาบเหนียวข้นๆเลยก่อนอื่นนะกะแกะข้าวก่อนจักบาท แกะข้าวก่อนที่เขามัน ลาบดิบๆได้นี่เอาเนื้อมันดิบๆไปตำ ตำใส่กับข้าวคั่วดำๆพี่น้องเอ่ยนะคะ
อืมแซ่บเนาะ
ป้าว เตี้ย
เอาน้ำใส่หน่อย
บ่ตายกันย่างพี่น้องเอ้ยเฮ้ยเปิดหน้าไม่นะเฮ้ยมันสิตายแล้วนี่สิบ่ได้มีเมียอยู่ดีแล้วเสร็จพี่เมียใหม่แหละ แกะข้าวแกะย่างมาตีโอ้ยฝ่าอะไรตีหิวข้าวหิวน้ำ จ้า มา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 นี่ได้ที่ได้ทางเลยเฮ้ยเอ้ย ข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย ถือมาแต่ตลาดบ่ได้นึ่งเองดอกมื้อนี้ฟ้าเอาแต่ตั้งว่า บ่กินข้าวที่เฮ้ย
กิน
ตุ้ยแล้วนี่พี่น้องเอ้ย อืม หลายปะตองเฮ้ยตุเจ้า อืม เพื่อแต่เพื่อแต่งเฮ็ดเองต่ำว่าเรียบพี่น้องเอ้ยจนกล้ามขึ้น บอกพริกเหรอ เวลาต่ำแล้วแล้ว แซ่บแล้วนะเหรอ ผักหอมใจต้นหอมผักจี้ <coughs> ใบสีหูซอยคาซอยใส่โอ้ยแซ่บหอม อืม เหนียวตุยตุยพี่น้องเอ้ย เคยกินบ่ลาบปลาตอง อืม เอ้ยอืม ผักแก้มก็หลายหลาย ผักไก่ขึ้นพี่น้อง
อืมเอาตัวนี้ไปคั้นส้มคือสิแซ่บเนาะ
อืม ขึ้นคักเลย
อืม
ปลากายหินพี่น้องคักคัก อืม บักตัวบักเขือ ขึ้นบ่ อืม
ก็กั้นบักพริกลบไปหมากหนึ่งเพชรทีเดียว
อืม อยู่อยู่ ว่าหอนพี่น้องเอ้ย พอสูบแล้วนะ ที่จูกับมีพี่น้อง เขาก็อยากใส่มันบอกกักรเสือ ส่วนน้ำต้มพี่น้องเอ้ยลองข้อดี บวงประจำตำแหน่ง คุย อืม พระอีเลิศเด้อ หรือว่าใบสะพู ผักสลัด
มะเขือ <laughs> กินไปเบิร์ดพักอย่างเงี้ยอะไร
พริกดอ พริกดอ ก็หิวเข่าเนาะง่ายๆเลย ได้มาอีกแล้ว ก็เขาไปเห็นคอมเมนต์ได้มาอีกแล้ว กิตปูมา ได้มาอีกแล้ว มาบอกไอ้คอยพวกคอยสองคน บักเล่าเพื่อนมา เอา ทอมเด้เป็นทอมเด้ สาธุเด้ออีหล่าบ่ได้ว่าทอมทั่วประเทศเด้อบ่ได้ว่าทอมทั่วไปเด้อว่าแม่นผู้เดียว บักเล่าเพิ่นว่าข่อยมีหลักฐานข่อยแคปจอไว้เรียบร้อย ข่อยก็พออยากว่าเม็ดว่าจังไดบักไทยไงก็พออยากว่า บักไฮโซไงเนาะจังได แอะ แล้วบ่ไทยก็สิปีหัวพอมึงตี โอ้โอ้โอ้
ขีบ
โอ้ในคลิปเนาะขอโทษค่ะมึงขึ้น ขอโทษ ขอโทษค่ะในคลิปลืมไป จูน จ้าที่เขามาได้เฮ็ดหยัง บอกหลายคลิปแล้วเอากันว่าบ่มักแล้วก็เลื่อนผ่าน มื้อนั้นจะเห็นอีนายอันหนึงซื้อจะได้กอบกุ๊กไก่บ่หรือว่าอีหยังดอก เฒ่าพะแห้งแล้ว หน้าสิบิดบิดไปเบื้องขวาดอกเออเบื้องซ้ายดอกสิบิดบิดไปทางพุ่น ตาตาที่ตุบๆจังหน่อยหน้าหน้าคือหมาคือหมาหูตูบหน้าเออ ก็เห็นบ่หมาหูตูบน่ะเออหน้าก็จังซั่นแหละ มาบอกคอย ทำคลิปทำไปเพื่ออะไรถ้าไม่ให้คนมาคอมเมนต์ติเตียนว่าสั่น ไปพูดให้เขาว่าถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านอ้าวก็แม่แม่ความกูบ่ล่ะ แม่แม่ความกูบ่ล่ะ บ่มักก็เลื่อนผ่าน เสียจะได้ได้ ก็คือกันก็มึงบ่มักคนข้างบ้านนี่ล่ะ มึงบ่มักมึงก็บ่ต้องไปบอกกับเขาบ่ต้องไปแนมเบิ่งบ้านเขา บ่ต้องไปไกลหน้าบ้านเขา แค่นั้นบ่มักก็ผ่าน อันนี้ว่าจัน ทำยังไงถ้าไม่ต้อง ลงคลิปทำไมถ้าไม่ให้คนอื่นติเตียน ติเตียนก็ติได้ เว้าก็เว้าได้แต่ว่าด่าเกินเลยแต่ด่าแห้ง ด่าด่าล่ามปาม เข้าใจบ่คำว่าบ่มักก็เลื่อนผ่านคนอื่นเข้าใจอยู่ดอกว่า คนมักเป็นร้อยคนสร้างเป็นล้านเข้าใจอยู่ เพราะว่าเบิดในโลกนี่มันหลายพอพันแม่ ผู้ละคนกัน สันดานเจ้าของบ่แม่นสันดานพ่อสันดานแม่ดอกพ่อแม่แต่ละคนสอนมาดีเบิด อยากให้ลูกให้เต้านั้นได้ดีเบิดเป็นคนหูผู้ดีเบิดแต่ลูกเต้ามันซัวเองสันดานมันเอง อยู่ซื่อๆบ่เป็นไง ไปหาด่าผู้นั้นด่าผู้นี้ ม่วนบ่ถามเนี่ยไปเหม็นด่าเขานั่น บาดเขาฟ้องขึ้นมาเขาเฮ็ดอีหลีขึ้นมาไห้ ไห้หาอีพ่ออีแม่ ขายไห้ขายหน้า เตือนหลายเตือนเลยดิ
คอมเมนต์คอมเมนต์ได้พี่น้อง แต่ว่ามันอย่าเกินเลยนะครับผม
ด่าได้
เวลาลงคลิป
บ่แม่น
เวลาลงคลิปนั้น เฮาให้เฉพาะคนที่เขามัก มักในการดู มักในการที่เฮาเป็นเป็นพวกเฮาที่เฮ็ดคลิปทุกครั้งนะพี่น้อง
อืม
คอมเมนต์กับคอมเมนต์ได้ครับผม แต่ถ้ามันเกินแฮงเฮาก็ ออกมาปกป้องเจ้าของนะครับผมออกมาปกป้องช่องช่องตัวเอง
แม่น
เพราะว่าเฮาเฮ็ดคลิปแต่ละคลิปนะเฮาบ่ได้เฮ็ดคลิปด่าผู้ใดเด้เฮ็ดคลิปกินข้าวให้พี่น้องเบิ่งคนที่มักเฮานะครับผม อืม ถามมาคอมเมนต์ได้คอมเมนต์ได้พี่น้อง บ่ได้ว่าติดตามได้นะครับผม
อืม
แต่ติดตามแล้วก็อยากให้อยู่ในกฎเกณฑ์ของ ของ เอ่อของเพจ
ความเป็นผู้ดี
นะครับผม
ความเชื่อถือ ผู้ละคนว่า กินเสียงดัง เขายังในปากอยู่กับยังเว้าระวังมันเหี่ยวมาเลย ข่อยกินข้าวกับผัวสองคน ข่อยบ่ได้ไปกินน้ำพวกเศรษฐีดูไบบ่ได้กินน้ำนายยกทักษิณ เพราะแต่ข่อยสิแบบว่าเออเจียมโตจังซั่นจังซี่เวลาข่อยเข้าสังคมให้โตสาวข่อยพายกระเป๋าใบละห้าหกแสนข่อยยังพาย เออ ใส่เกิบกูละสี่ห้าหมื่นข่อยก็ใส่ ข่อยเข้าสังคมใหญ่ๆสังคมไฮโซข่อยก็เฮ็ดโตเป็นผู้ดี เวลาข่อยเฮ็ดคลิปจังซี่เวลาข่อยเป็นคนบ้านๆข่อยก็บ้านๆไป บ่เห็นบ่เศร้าให้เศร้าหน้าเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำ ขึ้นมาฮ้อนเหือแตกงามยามอยู่กินข้าวมือก็บ่ล้าง บ้านๆเข้าใจคำว่าบ้านๆบ่สัว ห้วย ล้างมือล้างอยู่ล้างตัวตัวตัวมือเสร็จส่งกินข้าวเลยนั่นนี่แหละเขาเอิ้นว่าบ้านๆ ทุกเจ้าบ่เข้าใจบ้านๆเตี่ย เวลาอีหลาบ้านๆกับบ้านๆไปเวลาอีหลาเขาสังคมไฮโซก็เป็นไฮโซไปเข้าใจบ่คนทำมันมีหลาย character มันอยู่หลายสังคม มันไม่นะพุ่นคอยไปเขาคอยไปกินข้าวอยู่บุญ โรงแรมห้าดาวพุ่นก็ใส่ว่าสั่นเสียงดังจนคนแนมเบิ่งหน้ามันก็บ่แม่น ก็ก็เข้าใจอยู่
พอแล้ว <coughs> พอแล้วพอแล้ว จบแล้วพี่น้องเรื่องเนี้ย จบให้มันจบเพียงเท่านี้
อืมท่านครูเห็นด่าอีกระวัง
คนใดที่ คนใดที่บ่มักก็เลื่อนผ่านนะครับผม เอาเฉพาะคนที่ชอบ เม่นได้ แต่ถ้าผู้ใดบ่มัก เห็นปึ๊บ เออ อีนี่สองคนอันผัวกับเมียคู่นี่บ่มักเออเลื่อนผ่านบ่ต้องไปคอมเมนต์อีหยังทั้งสิ้นคันบ่มักคือบ่ต้องคอมเมนต์แล้วก็บ่ต้องเบิ่งเลื่อนผ่านบ่ซั้นก็บล็อกไป
เออ อืมขอถาม
แค่นั้น
ขอถามข่อย
นะครับ
อันนี้ข่อยสาบานก็ได้ ข่อยเลื่อนไปพอเพจเพจหนึ่ง ข่อยนั่งบล็อกปึ๊บบล็อกว่าเอาคือบล็อกเขาข่อยบ่มักเขาว่า
อืม
จบ ก็แล้วข่อยบ่มักเขาข่อยเห็นมันเด้งขึ้นมา แล้วข่อยบล็อกมือนั้นผัวข่อยเห็นมาเนี่ยเอาคือบล็อกเขา เพราะข่อยบ่มักข่อยก็บล็อกตัวแล้วก็จบข่อยบ่เห็นไปด่าเขา
อืม
บ่เห็นไปเว้าให้เขา จุ่มเจ้าหันกินข้าวเสียข้าวซื่อๆไปกินขี้แท่นหมาพุ่น อีหลี ลาบปลานี่ก็จะไม่แซ่บ
ข้อยอิ่มเลย
จบเด้อเรื่องนี้เด้อบ่จบกูฟ้องอีหลีเด้กูบอก มันสวนแต่ว่าด่าให้ว่าอีเล่าเด้อ เข้าไปเบิ่งหน้าเฟซเป็นท่อมพี่น้อง ด่าข่อยอีลาวบ่หรือบักลาวประมาณนี้แหละ เดี๋ยวข่อยแคปจอให้เบิ่ง จะเป็นเพชร กินข้าวก็ลาบปลาจะแม่นแซ่บ ข้ามข้าวตุ้ยด้วย อืมจะมันฮอด คลิปนี้ก็คือจะเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าคนเฮามันมีหลาย character มันมีหลายสังคม เวลาเฮาอยู่บ้านเป็นจังได เวลาเฮาเฮ็ดคลิปเป็นจังได เวลาเฮาอยู่กับพ่อกับแม่กับผู้ใหญ่เฮ็ดจังได เวลาเฮาเข้าสังคมอื่นสังคมไฮโซเฮาเฮ็ดจังได เฮาก็ฮู้เพราะว่าเฮาใหญ่แล้ว ถ้าผู้ใดเบิ่งจนฮอดท้ายคลิปนี่ก็ฝากไว้ว่า เข้าใจคำว่าบทบาทการแสดงบ่สาว เข้าใจคำว่าบทบาทการแสดงบ่ คันบ่เข้าใจก็ไปเบิ่งละครช่องเจ็ดหรือช่องสาม ไปเบิ่งเอา เรื่องนี้ บักนั่น ดาราผู้นั้นดาราผู้นี้รับเป็นพระเอก เรื่องหน้ามากกับผู้เก่าแต่ว่ารับรับตุ่มเป็นเป็นโตโกง นี่ล่ะก็มาบทบาท มีหลาย character หนังสองสาม ดาราผู้หญิงคนนั้นเป็นนางเอก แต่ว่าเรื่องต่อไปเรื่องอื่นมาดาราผู้เก่านั่นแต่ว่าเป็นเป็นตัวโกงน่ะ เขาเอิ้น character บทบาทการแสดง จะเป็นปึกเป็นโง่ อิ่มดอกเพชรหลาย อิ่มแล้ว ข่าวเหลือเท่านี้ เว้า เว้าไปก็ซื่อๆแหละเว้าไปปั่นเป่าปีใส่หูควาย เงาคนบ่ได้หนังสือเนาะ จักแต่จักแต่อยากด่าคน จะบ่เบิ่งสังขารเจ้าของบ่เบิ่งหนังหน้าเจ้าของ อันผู้ที่มันด่าน่ะมันเฮ็ดได้คือเขาบ่ล่ะ มีเฮือนมีซ่านมีรถคือเขาบ่ บ่มีกูอยากบ่มีหอดปัญญา ไปแล้วจ้าพี่น้องเว้าหลายกัน เว้าหลายก็หลายไปซื่อๆ ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย พ้อกันคลิปใหม่เด้อ